ถามว่าทำไมพริกป่นน้ำตาลทำไมโอ้โห
เอาใส่ลงไปเลยฉันชอบกินเผ็ดอืม มันไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดไงคุณนายโอ้ยคุณนาย คุณนายมาห้ามทำไมฮะคุณนายขี้เหนียว แล้วหมูกรอบโลนึงเมื่อไหร่จะได้จ้าคุณนาย
เอาจานมาเอาจานมาเร็ว
เนี่ยสั่งกลับบ้านสิบถุงได้หรือยัง
เอาเร็วเร็วเร็ว
เออ
จานสีชมพูนะ
นี่อีอีอีพวกเกียนคีย์บอร์ดนี่กูซื้อกูแดกทีเป็นพัน
เอาเอาจานจานสีชมพูมา
นี่ใส่พริกแค่นี้มันไม่เจ๊งหรอกรู้หรือเปล่าเพราะกูซื้อเขาเนี่ยเป็นพันเนี่ยซื้อไปเนี่ยเกือบสองพันแล้วมึงรู้หรือเปล่า เพราะว่าก๋วยจั๊บเจ้านี้อร่อยที่สุดในประเทศไทย ฉันกินมาทั่วประเทศแล้วมันไม่อร่อยเท่าเจ้านี้วันนี้ฉันเลยต้องบินมานี่เนี่ย เพราะว่าก๋วยจั๊บเขาว่าใส่ใบเตยแล้วหมูกรอบเขาว่าขอบน้ำซุปเขาว่าอร่อยเพราะมันมียาจีนจะบอกให้รู้เลยแล้วเลือดที่นี่นะอร่อยนี่ขอทิชชู่หน่อยจ้ะเธอคนสวยนี่นางงามคนนี้ลูกสาวเธอเหรออุ้ยพิมพ์เดียวกับเธอเลยสำเนาถูกต้อง นั่นนางสวยนั่นน่ะหุ่นนางแบบนางงามเลยเนี่ย มีลูกสาวสวย เออมีแถมเหรอ อืมกรอบจริงเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มอย่างเงี้ยอร่อย อืมอืม อืม ที่สุดที่สุดที่สุดอืมนี่คุณนายเอาหมูกรอบจิ้มอย่างนี้อร่อยมากเลยคุณนาย อร่อยมากอืม แล้วจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเลือดเขาก็อร่อยมากเนี่ยแล้วก็ใส่ไข่นี่นะโอ้โหที่สุดอืม คือปกติเขาไม่กินเลือดนะคุณผู้ชมแต่ว่ามาร้านนี้ฉันกินเพราะว่าเขา